เราก็มีแต่พี่ๆน้องๆกันเอง นี่เราอย่างเราเราไม่มีเวลาเว้นมากสักเท่าไหร่เนาะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก็ช่างมันเถอะปรงๆแล้ว ไม่ได้คิดตั้งใจทำงานประจำเราดีกว่าอย่างน้อยนี่เหนาะๆนี่ หลายหลัก ใช่ไหม เดี๋ยวนี้คลิปสั้นพี่มาลงทั่วไปในธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยไม่ได้กินเลย โหแล้วยิ่งไปดูหลังบ้าน ไปดูการชมนาทียิ่งหนักเลย เขาชมไม่จบคลิปไง อันนั้นยิ่งหนักเลย ถ้า30-40เนี่ยเตือนหมดสิทธิ์ได้เงิน30-40ยอดวิวเนี่ย ไม่มีทางได้เงินหรอก ไม่ถึงเซนด้วยซ้ำไป เนาะ ก็จะทำยังไงคลิปเรามันไม่ปังเนาะ20-30ยอดวิวมันจะไปได้อะไร ต่อให้20คลิปมันก็ไม่ได้ถึงเหรียญด้วยซ้ำไป ไอเราจะมานั่งไลฟ์ทุกวี่ทุกวันเป็นประจำมันเหนื่อยมันไม่คุ้มอ่ะ มันเหนื่อย มันไม่มีเวลาอันนี้ก็เลยลองแค่เอาอันนี้ลองเอาแค่เวลาเฉยๆนั่นเนี่ย ถ้าเกิดเราไลฟ์อย่างเงี้ยเราก็ได้เวลาไง ไอ้เรื่องเหรียญเลือนน่ะพอเราไม่มีคนเข้ามามันไม่ได้อยู่แล้วไง แค่เอาเวลาเฉยๆ ไม่ต้องไปลบหรอกปล่อยมันไปธรรมชาติ อยู่ที่ว่าเราจะลงไม่ลงคลิปแค่นั้นแหละ พอเตือนเองก็ชั่วโมงยังไม่ผ่านมันก็อย่างว่าเนาะพี่ก็เข้าใจอยู่กำลังใจมันถดถอยเนาะ ก็ยิ่งเดี๋ยวนี้กดเยอะแล้วก็การขึ้นไลฟ์แต่ละคนเห็นไหมถ้าเตือนได้แว้นจะได้ไปได้ยินเนาะพี่ไม่ได้แว้นเดี๋ยวนี้ไง ไม่ได้แว้นเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาเนาะ ไอ้อย่างเงี้ยพี่ขึ้นอย่างเงี้ยมันได้เวลาไงอย่างน้อยๆในชั่วโมงก็ยังได้อยู่ 3-4 ชั่วโมงอย่างนี้ไง เพราะว่าลูกศรพี่มันชี้ลงเรื่องของเรื่องน่ะ เพราะพี่คลิปพี่มันไม่กระเตื้องคนดูอ่ะ FC ไม่มีเข้ามาชมไงชั่วโมง นาเครียดนะเวลามันไม่ขึ้น ลูกศรมันชี้ลงอ่ะเหมือนเราลงบันไดอ่ะ นั่นแหละ ก็เลยเครียด แล้วก็เราก็จะเอาบ้านจริงไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ เอาบ้านรองไปก็ไม่ได้ ไปได้แต่เขาคนใหม่เขาไม่รู้จักไงเราเอาบ้านรองไปเขาก็มาแต่บ้านรองอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มอ่ะ ข้อเสียมันเยอะ ผ่านกฎแล้วก็ไม่ใช่ว่าง่าย นอกจากคนที่เรารู้จักกันกันถึงรู้กันว่านี่นะเรา ไปเยี่ยมไปหากันอย่างงี้นะอะไรเนี่ยเรากลับถูกไง ถูกไหม คนใหม่ๆเนี่ย ยาก บางทีเราไปหาเขาเนี่ยสามหนห้าหน10หนบางที มาหนเดียวเลยมาหนสั้นเนี้ยมาคลิปช็อตอย่างเงี้ย คุ้มไหมล่ะ <laughs> ตบมือให้หน่อยสุดยอด <laughs> เลยต้องปล่อยวาง โอ้ย FC ตัวจริงจ๋า I talk about <laughs> my channel not so good <laughs> ใช่ไหมเตือน จะทำยังไง เขาไล่แนวตั้งเอเชียนะโหเขาขึ้นกันเป็นหมื่นขึ้นกันตูมตาม <laughs> ตูมตามแต่ก็ไม่ทุกบ้านอีกนั่นแหละ ไอเราก็อยากได้เวลาเพิ่มเนาะเวลาละในการชมมันลด แต่ชั่วโมงหลังบ้านมันไม่ลดเดี๋ยวมัน28วันเนี่ย เพราะยอดวิวมันน้อยไงยอดวิว FC เข้ามาน้อย เอ้ยทำยังไง เล่นไปเล่นมาก็ชักเบื่อ แรกๆก็สนุกอยู่หรอก พอมันเป็นอย่างนี้เริ่มเบื่อแต่ก็ต้องทำใจ ก็ต้องทนทนไป ทำมาแล้วเนาะ ทำไงได้ ชัดขึ้นหรือยังเตือนชัดขึ้นหรือยัง เออเนี่ยมันเป็นที่ Wi-Fi นั่นแหละดูมันเป็นที่อากาศ เป็นที่อากาศเดี๋ยวตัดคลิปช็อตคลิป